โมตัสสะ ภะคะวะ โต
อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้จะ ได้กล่าวประวัติเรื่องราว องค์พระเวสสันดร ในสมัยแต่ ครั้งก่อนองค์พระเวสสันดรอยู่เมืองกับนางมัทรี กับลูกน้อยกันหา ชาลีอยู่กันอย่างสุขี ท่านมีแต่ ให้ทาน อยู่ต่อมา ไม่ช้าไม่นานองค์พระเวสได้ทานช้างคู่บ้านคู่เมือง ต่อมา คนฟ้าไม่ตกพวกชาวบ้านจึงยกเอาเรื่องขึ้นกราบทูล พระบิดา ก็เลยว้าวุ่นใน พระทัยเครื่องขุ่นเลยเนรเทศพระเวสจากเมืองศรี พลี จะกล่าวถึงพระนางผุสดีขอให้กันหาช ลีอยู่กับย่าในวัง หลานทั้งสองนั้นก็ไม่ฟัง น้ำตาเจ้ารินหลังขอติดตามพระบิดา นางเสียเอ่ยว่าจา โอ้ ท่านปู่ท่านย่า ลูกจะได้จากไป เข้าป่าดงและก็พงไพร ข้ามภูเขาน้อยใหญ่เหนือหรือใต้ก็ ต้องจร จะตามองค์พระเวสสันดร ท่านอย่าได้อาวรณ์ลูกกันหาชาลี ขอให้ท่านสุขเกษมเปรมปรี หากบุญลูกหลานยังมี คงจะได้กลับ บัดนี้มาสีร้องสั่งเดินหันหน้าหันหลังน้ำพระเนตรไหลนอง ให้ อยู่ดีและเวียงวังทองอย่าได้มองมนเศร้าเมื่อตัวเราจากไป ตั้งแต่นี้มาสีต้องไกล แสนสุดจะอะไร ที่เคยอยู่เคยนอน โอ้ยาจา ลูกขอลาก่อน ท่านอย่าได้ อาวรณ์ก่อนจากจรขอกราบ เอ พระคุณปู่ลำปา สมุทร พระคุณย่าสูงสุดไม่เสื่อมสูญ มัทรีพร้อม กับลูกไม่มีบุญ ลูกจะขอเทิดทูนร่มโพธิ์ทอง โอ้ มัทรีมีกรรม จำต้องจากทางโลกรัก หลานน้อย เสน่หา เป็นเพราะกรรมที่ทำให้ ติดตามมา วาสนา มัทรี นี้ มีน้อยจัง ลา ก่อนเดินเวียงวัง ปู่ย่าเอ๋ย ลูกลา แล้ว รุ่งอรุณองค์พระเวสสันดรพาลูกเมียจากจรหอปราสาทราชวัง พระ บิดา ให้รถม้า มานั่งพอมาถึงกลางทางเลยทานรถม้า ให้พระ โปรดติดตามตอนสองยังมี ตอนพระนางมัทรีตามหาลูกไม่เจอ ผิดพลาดไป ขออภัยแม่เด้อ ถ้า ถูกใจแล้วเออให้ ช่วยเชียร์พวกฉันที ถ้า ถูกใจ แล้วเออ ช่วยปรบมือให้พวกฉันที